สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแหม่มทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวค่ะ เป็นรุ่น XLS นะคะ เกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ วันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวตามแหม่มไปชมค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มได้ทำการติดตั้งเป็นตัวกระจังหน้า ฟอร์ด สีดำล้วนนะคะ เป็นตัวกระจังหน้าทรง วี หก นะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟสีส้มนะคะ ส่วนด้านบนค่ะแหม่มใส่เป็นสกู๊ปนะคะ เป็นทรงฟิตนะคะ เป็นสีเดียวกันกับสีตัวรถสีทูโทนสีขาวนะคะ ตัดด้วยขอบสีดำนะคะ ตรงนี้นะคะ มาที่ด้าน ข้างของเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟหน้าทรง C-Clamp นะคะ ไฟ แอล อี ดี นะคะแหม่มก็ทำการครอบตัวไฟด้านหน้าให้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะสำหรับชุดแต่งของเรานะคะ ขยับมาด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้แหม่มใส่เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ปัดหมุดสีเงินนะคะ ตัวหมุดเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ ว่าจะเป็นแบบเรียบหรือว่าแบบหมุดนะคะ ส่วนยางนะคะ ซีรีส์ยางของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอ่าล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยาง all terrain นะคะ ยางอ่าซูแม็กนะคะ พร้อมแม็กลายสีดำแวมไพร์ขีดเงินของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลายแม็กกำลังยอดนิยมเลยนะคะสำหรับซีรีส์ยางนะคะจะเป็นซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะแม็กยางของเรานะคะ สำหรับด้านข้างค่ะตัวนี้นะคะแหม่มได้ทำการติดตั้งสติกเกอร์ลายกราฟิกให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกออกแบบได้ด้วยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหน มาพร้อมเบ้ามือจับขนาดสี่ชิ้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น กันสาดสี่ชิ้นเหมือนกันนะคะ ด้านบนนะคะเป็นราวหลังคานะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกขนาดเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะคะ ไปค่ะไปชมด้านหลังกันค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำนะคะหนูก็ทำการติดตั้งเพิ่มมาให้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว sport bar นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Outlander นะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงนะคะ สำหรับด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ลายสาดคนยาวมาถึงด้านหลังเลยนะคะ มาพร้อมด้วยตัวครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะมันก็ได้ทำการติดตั้งเพิ่มมาให้นะคะ ส่วนไฮไลท์ของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะ พร้อมห่วงลากจูงสีแดงนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้นะคะมันก็ทำการติดตั้งเพิ่มมาให้นะคะ พร้อมอักษรอะคริลิกตัวนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกออกแบบได้เลยนะคะ แหม่มขอฝากโปรโมชั่นหน่อยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับเดือนนี้นะคะ เดือนกันยายนของเรานะคะ เป็นเดือน เก้าจุดเก้า นะคะแหม่มขอฝากโปรโมชั่นคันนี้นะคะ ออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน จบทุกอย่างนะคะ พร้อมรับรถหล่อๆแบบคันนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หนูขอ